มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผบทบแถลงด่วนแสดงจุดยืนชัดเจน สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองบัญชาการกองทัพบก พลตรีวินไทย สุวารี โฆษกกองทัพบกเปิดเผย ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันที่ปรากฏข้อมูลหรือการแสดงความคิดเห็นต่างๆที่หลากหลาย และส่งผลกระทบต่อสังคมเป็นบริเวณกว้าง พลเอกพนา แคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก ผบทบ ได้แสดงความเป็นห่วงใยต่อสถานการณ์ในประเทศที่เกิดขึ้น โดยขอให้คนไทยได้เชื่อมั่นในกองทัพบกที่มีจุดยืนในการยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และพร้อมทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างสุดความสามารถ ภายใต้กลไกที่มีอยู่ ครั้งนี้ผบทบได้เน้นย้ำว่าหากพิจารณาอย่างรอบด้านแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในห้วงเวลานี้ก็คือคนไทยต้องสามัคคีกัน ร่วมกันปกป้องอธิปไตยจากผู้ไม่หวังดี โดยยึดถือผลประโยชน์ของชาติเป็นสิ่งสำคัญ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ